เอ้า นี่โดเรมอน เสร็จแล้วอะ โอ้โห สุดยอดเลยโนบิตะ ฉันเลยอยากกินมานานแล้วอะไอ้ส้มตำเนี่ย หุย เห็นแล้วเปรี้ยวปาก เดี๋ยว ขอจกข้าวเหนียวแป๊บหนึ่ง จากนั้นก็โบ๊ะ จากนั้นก็อามอร่อย เฮ้ย นี่ไม่ใช่ส้มตำโนบิตะ แต่มันเป็นส้มตำอะโนบิตะ อ้าว แล้วไม่ใช่ตรงไหนอะส้มตำอะก็ส้มตำไงนี่ ฉันหมายถึงส้มตำอะส้มตำที่ไม่ใช่ส้มตำอะโนบิตะ ไม่ใช่ตำส้ม เข้าใจไหมอ้าว แล้วไม่ใช่ตรงไหนอะโดเรมอน อันนี้อะไร ส้ม ก็ใช่ไง อ้าว แล้วก็ไม่บอก เฮ้ยเฮ้ยฉันหมายถึงส้มตำอะโนบิตะ ที่เป็นอาหารของประเทศไทยอะที่มันดังๆอะส้มตำแซ่บๆอะเวลากินนะต้องกินคู่กับไก่ย่างวิเชียรรสเด็ดหรือที่คนเขาเรียกกันว่าพัพยาพอกพอกอีกสักทีพัพยาพอกพอก